สวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> จารเจียง ชาแนล วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำไก่อบปี๊บแบบบ่มีควัน <laughs> ไร้ควัน ไร้ควันนะครับ โอ้โห หอม อร่อยนะครับ วิธีการเป็นอย่างไร ติดตามชมนะครับท่านผู้ชมครับ
ยังไม่ยัดเข้าไป
นี่ไก่ดำ เสียง
ท่านผู้ชมครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็เตรียมไก่ไว้ก่อน <laughs> ไก่ก็เอามาจากตลาดนะครับ เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงนะครับ เครื่องหมักก็มีซอสซีอิ๊วขาว น้ำตาลใส่หน่อย ผงชูรส ผงนัว ตำตะไคร้ กระเทียมนะครับ ตำใส่กัน ก็มายัดใส่ <laughs> ในท้องไก่นะครับ หมักไว้นะครับ หมักไว้ หมักไว้ประมาณสัก 10 นาทีก็พอครับ <laughs> จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็ไปหาอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็ประกอบด้วย ขวด <laughs> ขวดต้องใส่น้ำนะครับ ขวดทั่วไปนะครับ ใส่น้ำเกือบเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ถ้วยรองน้ำ ถ้วยนี้ก็เอาน้ำใส่นะครับ เอาขวดมาตั้งนะครับ เอาขวดมาตั้งใส่นะครับ แล้วก็เอาไก่นี่นะครับ ที่เราหมักไว้นี่ยัดเข้าไป <laughs> ยัดตูดนะครับ เอาขวดยัดตูดไก่นะครับ มาตั้งที่น้ำถ้วยนะครับ ที่เราภาชนะที่เราทำไว้นะครับ จากนั้นก็หาปี๊บ แหม มีปี๊บ อุปกรณ์ในตัวหนึ่งคือสำคัญนะครับ ต้องมีปี๊บนะครับ ปี๊บไม่ใช่งมหัวนะครับ <laughs> เอามากุมไก่นะครับ มีปี๊บ แล้วก็มีขวดนะครับ ขวดต้องใส่น้ำนะ ขวดต้องเอากินน้ำให้หมดก่อนแล้วเอาน้ำมาใส่ <laughs> เอาน้ำพิเศษออกก่อนนะครับ กินน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ได้ขวดมานะ ยัดตูดใส่ไก่ เอ้ย ยัดไก่ โอ้ย ยัดขวดใส่ตูดไก่ <laughs> แล้วมาตั้ง <laughs> นะครับท่านผู้ชมนะครับ ทำตามนะครับ โอ้โห มันสนุก ทำไปก็หัวเราะไปนะครับท่านผู้ชม <laughs> มีน้ำในขวดด้วยนะครับ แล้วก็ในถ้วยนั้นก็ต้องใส่น้ำด้วยครับ กลัวเดี๋ยวถ้วยจะแตกหรือขวดจะแตก ถ้ามีน้ำมันก็จะไม่แตกนะครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับ จากนั้นก่อไฟครับท่านผู้ชม <laughs> ได้ไฟนะครับที่เตา เนี่ย แดงเบ้อเร่อเลยเตา แล้วเอาถ้วยมาวาง เอาตะแกรงก่อนนะครับ ตะแกรงวางที่เตาก่อนนะครับ เอาถ้วยมาวาง ถ้วยที่ใส่น้ำนะครับ นี่ใส่น้ำ พอเอาเจาะไอ้แจ๊ะสักหน่อย <laughs> เอาขวดมาวาง ขวดพร้อมไก่ครับ ปากขวดเราเสียบที่ตูดไก่แล้ว นี่เห็นไหม ตั้งนิ่งๆนะครับ ตั้งตรงๆ เดี๋ยวมัน <laughs> หล่นลงไป <laughs> มันจะงึกงักงึกงักนะครับ ค่อยๆตั้งให้ตรงนะครับ นี่เป็นรูปร่างนี้ จากนั้นนะครับ เอาปี๊บมางุมเลย <laughs> มาคุมไก่ เห็นไหมครับ ทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะ <laughs> ประมาณสัก 30 ถึง 40 นาที ถ้าไม่สุกอีกก็เอาล่วงเวลาไปหน่อย <laughs> 30 ถึง 40 นาทีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ โอ้ย นะครับ เตาถ่านแดงๆเลยนะ นี่ครับ งุบปี๊บติดงุมไว้ คุมไว้ ครอบไว้ ไม่รู้ภาษาอะไรบ้าง <laughs> แล้วเปิดดูสิครับ มันจะค่อยๆเหลือง <laughs> อ้อยๆ <laughs> มันจะเหลืองอ้อยๆ น้ำในขวดมันก็จะเป็นไอขึ้นมาสู่ข้างในนะครับ จะอบข้างในนะครับ น้ำในถ้วยก็จะกระจายเป็นละอองนะครับ นี่นะครับ เปิดดู อย่าเปิดบ่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะคว่ำนะ เปิดบ่อยไม่ได้นะครับ น่า เห็นไหม น้ำจะเดือดนะครับ มันก็เหลืองเนี่ย เปิดดูบ่อยก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันคว่ำ <laughs> นี่ครับ เหลือง ไก่ก็จะเหลืองนะครับ หอม หอมตะไคร้ หอมใบมะกรูดที่เราหมักไว้ในตัวไก่นะครับ ข้างในนะ น้ำในถ้วยก็จะเดือด เดือด มันก็จะเป็นไอ ไอน้ำก็จะเป็นไปอบไอน้ำอยู่ข้างในนะครับ น้ำจากตัวไก่ก็จะหยดลงไปในถ้วย แต่ไม่ได้หยดลงไปในถ่านนะครับ ไฟแดงๆไม่ใช่ ถ้ามันหยดลงไปที่ถ่านมันก็จะเป็นควันนะครับ แต่อันนี้มันหยดลงในถ้วยมันก็เลยไม่ควันครับ <laughs> ไม่มีควัน <laughs> โอ้ย ไม่ใช่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ อย่าให้น้ำมันหยดลงไปในเตาควันเตาถ่านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดูสิครับ โอ้โห เหลืองอ้อยห้อย <laughs> เหลืองอร่อย เตรียมนะครับ สับเลยครับ ชบชบชบ โอ้โห มันอร่อยนะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้ย มันหอมนะครับ ทำกินเอง ทำเองได้ครับท่านผู้ชม ทำตามนะครับ ดูเลยครับ หั่น โอ้ย เป็นตาแซ่บ <laughs> ไม่ต้องจิ้มเลยครับ ไม่ต้องเอาใช้น้ำจิ้มอะไร กินเลย นี่ ยิ่งกว่าไก่ทั่วไปนะครับ ในไก่นี่ไม่ธรรมดานะครับ อบทั่วไปเนี่ยอาจจะมีควันมีอะไรนะครับ หรือไก่หมุนอะไรพวกนั้นมันจะมีควัน แต่อันนี้น้ำไก่ก็จะหยดลงไปที่ถ้วยนะครับ ทำให้ไม่ให้โดนถ่านไฟแดงๆนะครับ ถ้าโดนไฟเนี่ย น้ำที่เทลงควันมันจะเป็นควันนะครับ นี่ดูนะครับ สับเลย โอ้ หอมออกมาข้างนอกครับ <laughs> หอมออกมาจากนอกจอเลยครับท่านผู้ชม <laughs> นี่วิธีการนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะทำตามได้เลย ทำมากินที่บ้านนะครับ มีมีตติ้งนะครับ มีเล็กๆนะครับ กินไก่ตัวหนึ่งก็ใช้ประมาณสัก ก็ใจเย็นหน่อยนะครับ นี่สับใส่จานเลยเห็นไหมครับ โอ้โห ขา โอ้ย น่องไก่ เฮ้ย เป็นตาแซ่บครับ เป็นตาแซ่บขนาด ดูสิครับท่านผู้ชม นี่ โอ้ย เหลือง หนังก็กรอบ เนื้อก็นุ่มนะครับ เพราะว่ามันไอน้ำมันเข้าไปในตัวไก่นะครับ ไอน้ำนะฮะ ไอน้ำจากขวด จากถ้วยนะครับ มันพุ่งขึ้นไปนะ มันร้อนนะ ก็ไอน้ำเนี่ย เป็นไอน้ำขึ้นไปนะครับ อร่อยครับ โอ้ เยี่ยมนะครับ ไปทำตามดูนะครับ ถ้าอร่อยไม่อร่อย ก็บอกจารเจียง ชาแนลด้วยนะครับ <laughs> ทำได้ไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณและก็ติดตามจารเจียง ชาแนลด้วยครับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เป็นตาแซ่บอีหลีเด้เนาะ เหลืองอ้อยห้อย <laughs> เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ลอง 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 ลอง